สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้เนาะ คือ เขาจะยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อเราหรือเปล่านะอาจจะเป็นคนคุยก็ได้นะหรือว่า เป็นแฟนก็ดีนะที่อาจจะแบบว่าคบกันมาแล้วแล้วมีปัญหาการทะเลาะกันงอนกันหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่หรือว่า งอนกันแล้วกลับมาดีกันแล้วอยากรู้ว่าเขาจะยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อเราหรือเปล่าหรืออาจจะยังงอนกันอยู่นะอยากรู้เหลือเกินว่าเขาจะยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อเราหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยววันนี้มาเลือกไพ่กันนะคะ ให้เลือก4กองแล้วกัน1 2 3แล้วก็4โอเคก่อนจะเลือกทำสมาธิเหมือนทุกครั้งนะคะเพื่อ ความแม่นยำเนาะอ่ะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สัก3ลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกโอเคนะคะ หากยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะแต่ถ้าเกิดโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่3ออกไป นึกถึงหน้าของเขาคนนั้น นะสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะคะ เขาจะยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อเราหรือเปล่า ใครที่ยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดในหัวข้อที่ว่าเขาจะยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อเราหรือเปล่า หากคุณยังสับสนเลือกไม่ได้หรือไม่สามารถเลือกกองเดียวได้เนาะลองทำสมาธิใหม่ค่ะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตานะ สัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิเนาะ นึกถึงหน้าของคนที่คุณจะถามถึง ให้ไพ่ช่วยบอกส่งกระแสจิตออกมานะให้ไพ่ช่วยบอกทีว่าเขาจะยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อเราหรือเปล่านะ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาเลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด หากคุณยังสับสนอีกลองทำสมาธิอย่างนี้ไปสัก 3-4 รอบ ถ้า 3-4 รอบแล้วก็ยังสับสนอยู่ดี ให้ฟังทำนายมากกว่า1กองไปเลย แสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมากกว่า1กอง ใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังทำนายกัน เริ่มต้นจากกองที่1 ตามด้วยกองที่2 3 และ 4 ไล่ไปตามลำดับนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกองที่1กันก่อนเลยนะ มาดูกันว่าเขาจะยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อเราหรือเปล่า 1 2 และ 3 ค่ะ ดูความสัมพันธ์ของคุณ2คนมันมีกำแพงอะไรบางอย่างเหมือนกันเนาะ ถามว่าเขาจะยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อเราไหม ดูเหมือนเขาก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เนาะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ ขออีกสักหนึ่งใบ เฮ้ย ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาจริงนะ ต้องบอกเลย เขาจะยอมทิ้งทุกสิ่ง แล้วปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณ โอ้ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะ ว่าเมื่อคุณเอาจริง เมื่อคุณเงียบไป เมื่อคุณนิ่งไป เมื่อคุณเอาจริงขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย ดูเหมือนเขาจะกลัวมาก กลัวที่จะต้องเสียคุณไป ทำให้เขายอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ เขาจะยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณนะคะ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย วันใดก็ตามที่คุณเอาจริงขึ้นมา น่ากลัวมาก เขาจะกลัวมากๆ กลัวที่จะต้องเสียคุณไป กลัวว่าชีวิตจะไม่มีคุณ และเขาจะพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง จะยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะรักษาคุณไว้ เขาจะยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณค่ะ เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา หากวันนี้ บางครั้งบางทีคุณอาจจะขอร้องให้เขาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นแล้วเขาไม่ทำตาม ต้องบอกเลย มันก็แค่ช่วงนี้แหละ แต่พอคุณเอาจริงขึ้นมา คุณกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองแบบจริงๆจังๆขึ้นมา คุณนิ่งไปคุณเงียบไป ต้องบอกเลย เขาหวั่นไหวแน่นอน แล้วมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขากลัวว่าคุณจะทิ้งเขาไปจริงๆ จนเป็นแรงกระตุ้นทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ปรับปรุงตัวเองเดี๋ยวนี้ และเขาจะทำทันทีทำเดี๋ยวนี้ จะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณทันทีอย่างแน่นอน ใครทำนายทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะ มาถึงกองที่2กันแล้วค่ะ มาดูกันซิว่าเขาจะยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณไหม คนนี้ขี้เก๊กนะ แล้วฟอร์มจัดฟอร์มเยอะด้วย แล้วก็แบบว่าเป็นคนแบบหน้าบางอะนะ หน้าบาง เพราะว่าแบบว่ากลัวเพื่อนแซวกลัวเพื่อนล้ออะ ขอดูพลังงานหน่อยว่าเขาจะยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณไหม โอ้โห ขิงก็ราขอขาก็แรงเหมือนกันนะคุณกับเขาเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าเขาจะยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณไหม เขาจะทำเต็มที่เท่าที่เขาจะทำได้อย่างนี้แล้วกัน เขาจะยอมเปลี่ยนตัวเองเต็มที่เท่าที่เขาจะทำได้ โดยที่เขาต้องไม่รู้สึกอึดอัดใจหรือไม่สบายใจด้วยอะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้เขาจะทำเท่าที่เขาจะทำได้ โดยที่เขารู้สึกจะต้องไม่รู้สึกอึดอัดหรือไม่สบายใจเพราะดูจากพลังงานตรงนี้อย่างที่บอกไปเขาหน้าบางด้วยนะและเขาก็กลัวว่าแบบเพื่อนจะแซวกลัวคนอื่นล้อกลัวคน มันมีอีโก้อยู่อ่ะมันมีอีโก้อยู่อ่ะเขามีอีโก้อยู่นั่นหมายความว่าเขาก็จะ พยายามที่จะ ปรับหรือเปลี่ยนเท่าที่เขารู้สึกไม่อึดอัดใจหรือไม่สบายใจจนเกินไป นั่นหมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขารู้สึกว่ามันเยอะเกินไป เขาก็จะ ปรับเท่าที่เขาจะทำได้พูดง่ายๆก็คือจะยอมปรับเหมือนกันแต่ปรับเท่าที่เขาจะทำได้เท่าที่เขาไหวนะ ไม่ใช่อึดอัดจนเกินไปเพราะเขารู้สึกว่าบางครั้งบางทีถ้าจะให้เขาเปลี่ยนไปเลยมันไม่ใช่ตัวเขาเอง มีอีโก้อยู่ด้วยคนนี้เพราะฉะนั้นเขาจะเปลี่ยนเท่าที่เขาจะทำได้ เขาจะปรับเท่าที่เขารู้สึกไม่อึดอัดจนเกินไปประมาณนี้เนาะโอเคอ่ะต่อมาค่ะกองที่3มาดูกันสิว่าเขาจะยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณหรือเปล่า1 2และ3ค่ะ ทะเลาะเบาะแว้งกันเนาะ เขาก็มีความคิดของเขาคุณก็มีความคิดของคุณต่างฝ่ายต่างมีความคิดเป็นของตัวเองมีเหตุผลของตัวเอง ถามว่าเขาจะยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณไหม ดูจากพลังงานตรงนี้เนาะ เขาก็จะพยายามทำแหละเขาก็จะพยายามทำแหละแต่บางทีเขาก็จะรู้สึกว่า เขาอึดอัดเหมือนกัน คือต้องบอกอย่างนี้เขาก็จะพยายามทำเท่าที่เขาจะทำได้ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้มันเหมือนกับว่า จะยอมเปลี่ยนเท่าที่เขาจะทำได้อะ มันเหมือนเขารู้สึกว่าเขาก็มีเหตุผลของเขาคุณก็มีเหตุผลของคุณ เขาก็มีความคิดเป็นของเขาคุณก็มีความคิดเป็นของคุณ เพราะนั้นแล้วเนี่ย ดูขิงก็ราคาก็แรงดูแบบไม่ยอมกันสักเท่าไหร่เลย เพราะนั้นเขาจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณไหมเขาก็จะเปลี่ยนเท่าที่เขาจะเปลี่ยนได้แล้วกัน เพราะไม่งั้นเขาจะรู้สึกอึดอัดแล้วเขาจะรู้สึกไม่สบายใจกับความสัมพันธ์นี้เพราะฉะนั้น เขาจะเปลี่ยน เพื่อคุณอยู่เท่าที่เขาจะทำได้เท่าที่เขารู้สึกไม่โอเครู้สึก โอเคอะเท่าที่เขารู้สึกโอเค แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เขารู้สึกไม่โอเคเขาไม่เปลี่ยนแล้วนะเพราะเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเขาเองแหละเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่โอเค ประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเองเท่าที่เขาจะทำได้ เพราะดูขิงก็ราคาก็แรงเขามีอีโก้มีอัตตาตัวตนมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วบางทีเขา ถ้ามันอึดอัดใจมากเกินไปเขารู้สึกไม่สบายใจกับความสัมพันธ์ด้วยหนอโอเคใครไม่สบายใจไม่ต้องรับคำทำนายไปนะคะแต่ขอ รับฟังเป็นแนวทางในการไปพิจารณาประกอบการพิจารณาในการใช้ชีวิตคู่ต่อไปแล้วกันหนออ่ะสุดท้ายค่ะมาดูกันว่าเขาจะยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณไหม โอ้ นี่เขารักคุณมากเลยนะรักแบบมากแบบมากที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณเลยค่ะ เขาจะเป็นคนที่ดีขึ้นเขาจะเป็นคนที่น่ารักขึ้นเขาจะเอาอกเอาใจคุณมากขึ้น เพื่อคุณคนเดียวเลย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันคือ the best อะคุณคือที่หนึ่งในใจคุณคือคนสำคัญของใจ คุณคือหัวใจของเขาเพราะฉะนั้นแล้ว เขาจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเอง เพื่อคุณ เขาจะยอมเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงตัวเองเพื่อคุณ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยคุณมีอิทธิพลต่อเขามากคุณมีผลต่อใจเขามาก เขารักคุณมากและต้องการเห็นคุณมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะและมีความสุขเท่านั้นเพราะฉะนั้นเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อรักษารอยยิ้มของคุณไว้ เพื่อให้คุณสบายใจเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนาะไปตลอดรอดฝั่ง เขาจะยอมเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นเป็นคนดีขึ้นในทุกๆวันเพื่อคุณเลยนะ เนาะโอ้ยโคตรนะอุ้ยตายแล้วเนาะอิจฉาแล้วอิจฉาเลยดูจากพลังงานตรงนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ ก็รักคุณอ่ะก็มันรักคุณอ่ะนึกออกปะ นะใครต้องนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้แม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย